ใครที่ชอบเรื่องกินเรื่องเที่ยว อย่าลืมกดติดตามช่องพี่หมีพาเที่ยวไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยค่ะ แล้วพี่หมีจะพาไปกินไปเที่ยวทุกวันเลยค่ะ การที่จะบอกถึงขั้นตอนการขึ้นเครื่องบิน ขอบอกสิ่งของต้องห้ามก่อน จะได้ไม่เผลอนำขึ้นเครื่องไปประเทศปลายทาง การนำสิ่งของต้องห้ามเข้าประเทศนั้น อาจเป็นการทำผิดกฎหมาย อาจต้องรับโทษทั้งจำหรือปรับหรือร้ายแรงถึงขั้นประหารชีวิตเลยนะคะ ข้อที่ 1 อาวุธปืน กระสุน อาวุธปืน กระสุน ประเทศสิงคโปร์ถือว่าการมีอาวุธปืนในครอบครอง มีโทษร้ายแรงมาก ข้อที่ 2 ยาเสพติดให้โทษ ไม่ว่าจะเข้าประเทศไหน ก็ถือว่ามีความผิดร้ายแรง ยิ่งประเทศสิงคโปร์แล้ว มีโทษถึงประหารชีวิตเลยนะคะ ข้อที่ 3 เหล้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ ในปริมาณที่เกินกว่าบริโภคเอง จัดเป็นสินค้าที่ถูกควบคุมปริมาณการนำเข้า จะต้องถูกปรับ ในแต่ละประเทศจะมีปริมาณแตกต่างกันไป โปรดศึกษาข้อมูลก่อนที่จะนำสิ่งเหล่านั้นเข้าประเทศนะคะ ข้อที่ 4 สินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ เสื้อผ้า กระเป๋าของก๊อปของปลอม ในประเทศโซนยุโรปมีกฎหมายลิขสิทธิ์ การใช้กระเป๋าหลุยปลอม หรือสินค้าปลอมยี่ห้ออื่นๆ ก็มีโทษ แต่ประเทศในโซนเอเชียไม่มีกฎหมายนี้นะคะ ข้อที่ 5 สื่อลามกอนาจาร ข้อที่ 6 power bank ห้ามโหลดใต้ท้องเครื่อง แต่สามารถถือขึ้นเครื่องได้ โดย power bank จะต้องมีขนาดไม่เกิน 32,000 วิธีการขึ้นเครื่องบินสำหรับมือใหม่หัดเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ก่อนอื่นต้องมาพูดถึงการแต่งตัวชุดขึ้นเครื่องบินกันก่อนนะคะ แนะนำว่าควรใส่เสื้อผ้าที่ใส่สบาย ง่ายต่อการเปลี่ยนอิริยาบถต่างๆนะคะ เพราะว่าการเดินทางที่ต้องใช้เวลาบนเครื่องบินหลายชั่วโมง จะได้ไม่ทำให้รู้สึกอึดอัด ในขณะเดียวกันก็ควรเลือกชุดที่ดูเรียบร้อยพร้อมเที่ยวด้วยนะคะ การเดินทางไปต่างประเทศโดยเครื่องบินก็มีอยู่ 3 ขั้นตอนหลักๆ ก็คือ ขั้นตอนการเช็คอินและตรวจหนังสือเดินทางนะคะแล้วก็ในระหว่างอยู่บนเครื่องและเดินทางถึงจุดหมายปลายทางนะคะ มาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่ 1 กัน ขั้นตอนการเช็คอินและการตรวจหนังสือเดินทาง หลังจากที่จองตั๋วเครื่องบินเสร็จสมบูรณ์แล้ว ผู้โดยสารจะได้ใบรายละเอียดการเดินทางและ e-ticket นะคะ e-ticket ก็คือตั๋วเครื่องบินแบบอิเล็กทรอนิกส์ เขาจะได้รับ e-ticket ทางอีเมลที่ระบุไว้ ให้เราเซฟใส่มือถือเอาไว้นะคะ เมื่อมาถึงสนามบินให้เราไปที่ชั้นผู้โดยสารขาออก จากนั้นมองหาบอร์ดแสดงเวลาเที่ยวบินเพื่อดูว่าเราจะต้องไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์ไหน ทั้งนี้ควรจะเดินทางไปถึงสนามบินอย่างน้อย 3 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินจะออกนะคะ เพราะในกรณีที่ต้องมาโหลดกระเป๋า แต่ถ้าไม่ต้องโหลดกระเป๋าและทำการเช็คอินออนไลน์มาแล้ว อาจจะลดเวลาเหลือเพียง 2 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ เมื่อไปถึงที่หน้าเคาน์เตอร์เช็คอินก็ยื่นพาสปอร์ต ให้กับ เจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ ถ้าเจ้าหน้าที่หา ชื่อของเราไม่เจอ ก็ยื่น e-ticket ที่เราเซฟไว้ในมือถือให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะ เจ้าหน้าที่จะสอบถามว่ามีกระเป๋าเดินทางที่ต้องการโหลดใต้ท้องเครื่องหรือไม่ ถ้ามีก็ให้นำกระเป๋าเดินทางวางบนที่ชั่งน้ำหนักตรงเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ กระเป๋าเดินทางที่โหลดใต้ท้องเครื่องจะต้องไม่มีสิ่งของต้องห้าม ส่วน power bank ความจุไม่เกิน 3,200 หรือแบตเตอรี่ กล้องต่างๆ ต้องถือติดตัวขึ้นเครื่องนะคะ ห้ามใส่ในกระเป๋าเดินทางที่จะโหลด สำหรับกระเป๋าถือติดตัวขึ้นเครื่องจะต้องมีน้ำหนักไม่เกิน 7 กิโลกรัม และของเหลวที่สามารถพกติดตัวขึ้นเครื่องได้จะต้องมีขนาดบรรจุภัณฑ์ไม่เกิน 100 ml นะคะ โดยต้องใส่ไว้ในถุงพลาสติก ใสซิปล็อก ถ้าของเหลวที่มีบรรจุภัณฑ์เกินกว่า 100 ml และต้องนำไปด้วยให้ใส่กระเป๋าเดินทางโหลดใต้ท้องเครื่อง ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นมีดกรรไกรหรือกรรไกรตัดเล็บตะไบไม่อนุญาตให้นำขึ้นเครื่องบินนะคะ เมื่อเสร็จขั้นตอนทุกอย่างแล้วเราจะได้รับ boarding pass คือใบที่ใช้ขึ้นเครื่อง ในใบจะมีชื่อเลขที่นั่ง จุดหมายปลายทางรวมถึง เลขประตูทางออกขึ้นเครื่องนะคะ นั่นก็คือ gate และเวลาขึ้นเครื่อง boarding time จากนั้นให้เดินทางเข้าไปในโซนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เพื่อทำการตรวจกระเป๋าและสิ่งของต่างๆนะคะ หลังจากผ่านจุดตรวจกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เดินต่อไปที่ด่านตรวจหนังสือเดินทางขาออก มาถึงจุดนี้จะมีช่องแยกสำหรับชาวไทยและชาวต่างชาติ ถ้าเป็นคนไทยอย่างเราสามารถเดินเข้าช่องตรวจหนังสือเดินทางอัตโนมัติ หรือ auto gate ได้เลยค่ะ หรือจะเข้าแถวตรวจกับเจ้าหน้าที่ก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าช่องตรวจ auto gate จะสะดวกและรวดเร็วกว่า ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่เช่นกันค่ะ ซึ่งขั้นตอนการผ่านช่องตรวจ auto gate ก็ไม่ยากทำได้ง่ายๆ ตามขั้นตอนดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 เปิดหนังสือเดินทางหน้าที่มีรูปถ่ายของเราคว่ำลงแล้วสอดเข้าเครื่องสแกน ข้อที่ 2 สแกนบาร์โค้ดที่อยู่บน boarding pass ถ้าสแกนไม่ติดให้พิมพ์ ชื่อ flight บินนะคะ เลขที่ flight บินลงไปที่เครื่องค่ะ ประตูเปิด เดินเข้าประตูไปยืนที่ตำแหน่งรอยเท้า บนพื้นจะมีตำแหน่งรอยเท้าปรากฏอยู่ให้เรายืนตรงจุดนั้นได้เลยนะคะ ข้อที่ 4 ถ้าเราสวมหมวกและแว่นตาทุกชนิด กรุณาถอดออกแล้วมองกล้องค่ะ ข้อที่ 5 วางนิ้วชี้ขวาหรือซ้ายก็ได้นะคะ ลงบนเครื่องสแกนนิ้วค่ะ เสร็จจากนั้นข้อที่ 6 เดินออกหลังจากประตูเปิดนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ หลังจากตรวจสอบหนังสือเดินทางเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินไปรอขึ้นเครื่องที่เกต ถ้าเวลาเหลือเยอะก็สามารถเดินเลือกซื้อของปลอดภาษีระหว่างรอขึ้นเครื่องได้นะคะ ถ้าใครซื้อสินค้าในดิวตี้ฟรีแนะนำว่าให้ฝากของไว้ที่นี่ก่อน เมื่อเดินทางกลับค่อยมารับของ วิธีนี้จะสะดวกกว่าไม่ต้องหิ้วไปหิ้วมา แต่ขากลับอย่าลืมมารับของด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าช้อปปิ้งเพลินจนลืมเวลาอาจจะทำให้ตกเครื่องได้นะคะ เมื่อถึงเวลาขึ้นเครื่องจะมีเจ้าหน้าที่สแกนและฉีก boarding pass ที่หน้าทางออกให้เราเก็บส่วนหางบัตรไว้แล้วขึ้นเครื่องได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนบนเครื่องบิน เมื่ออยู่บนเครื่องบินแล้วให้นั่งตามหมายเลขที่ระบุไว้บนบัตรโดยสาร หมายเลขที่นั่งจะติดอยู่บริเวณเก็บสัมภาระ หากหาไม่เจอให้ขอความช่วยเหลือกับพนักงานบนเครื่องบินได้เลยนะคะ ถ้ามีกระเป๋าเดินทางใบเล็กหรือของช้อปปิ้งต่างๆมาด้วยให้ใส่ไว้ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะ จากนั้นก็รัดเข็มขัดนิรภัยและปิดโทรศัพท์มือถือใช้ระบบเครื่องบิน Flight Mode ได้เลยค่ะ เมื่อลงจากข้อที่ 3 เมื่อเดินทางไปถึงปลายทาง เมื่อลงจากเครื่องแล้วให้เดินตามป้ายที่เขียนว่า Arrival หรือ Immigration เพื่อเข้าด่านตรวจคนเข้าเมือง ก่อนเข้าด่านตรวจคนเข้าเมืองให้กรอกใบผ่านเข้าเมืองที่เรียกว่า Arrival Card หรือ Immigration Card ซึ่งจะได้รับจากพนักงานบนเครื่องบิน หรือถ้ายังไม่ได้รับ บริเวณหน้าด่านตรวจคนเข้าเมืองจะมีใบวางไว้ให้กรอกนะคะ เมื่อถึงหน้าเคาน์เตอร์ของด่านตรวจคนเข้าเมืองก็ยื่นใบผ่านเข้าเมืองพร้อมกับพาสปอร์ตให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง เจ้าหน้าที่จะสอบถามข้อมูลบางอย่าง เช่น พักกี่วัน พักที่ไหน มาทำอะไร มากับใครนะคะ ควรเตรียมคำตอบไปให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เสร็จจากจุดนี้ก็เดินต่อไปรับกระเป๋าเดินทางที่สายพาน โดยเช็คบอร์ดว่า flight บินของเรานั้นกระเป๋าเดินทางจะออกที่สายพานหมายเลขที่เท่าไหร่ เมื่อได้รับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วก็ออกไปที่ด้านนอกได้เลยค่ะ ผ่านช่อง custom หรือศุลกากร ตรงนี้บางประเทศจะเข้มงวด เรื่องการนำสินค้าหรือของเข้าประเทศ จึงควรไปศึกษาก่อนว่าประเทศนี้ห้ามนำอะไรเข้าบ้าง หากมีจะต้องสำแดงให้กับเจ้าหน้าที่ ส่วนใหญ่มีให้อ่านในใบ custom ที่แจกบนเครื่องให้กรอกเอกสารรายละเอียดเรียบร้อยถ้าไม่มีสัมภาระหรือสินค้าต้องห้ามก็สามารถเดินออกช่องสีเขียวได้เลยค่ะทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการขึ้นเครื่องบินแบบละเอียดยิบหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้โดยสารมือใหม่ทุกคนนะคะใครมีข้อแนะนำเกี่ยวกับวิดีโอนี้ใส่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะแล้วก็ใครที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆดูใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะเมื่อพี่หมีอัพคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รู้ได้เห็นเป็นคนแรกเลยค่ะพบกันใหม่วิดีโอหน้าแร่ทเวลสวัสดีค่ะ